ตอน คุณนายหมูชวนชิมณที่เก่าเวลาเดิมเย็นๆหน่อยบ้านแดร๊กคิวล่าต๊อก
เอ้ยปราสาท
อืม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 ดีดีดีเออลองทำอาหารแบบใหม่ๆดูบ้างก็ดีนะ
เอ้ยว้า
อืม
วดีจังเลยค่ะ
อืมอืมอืมนี่น้ำเสียงแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะอาหารที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันแย่มากนักเหรอไงฮะ
ไม่ใช่ค่ะอร่อยที่สุดเลยละเจ้าค่ะ
อืม อืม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 แหมมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เอ๊ะทำอะไรดีนะ
อ๋อเดี๋ยวดีใจช่วยเลือกให้นะคะ
นี่ฉันอยากจะลองทำอาหารต่างประเทศดูบ้างจังเลย ทำสเต็กดีไหมเนี่ย
เฮ้ยดีค่ะดีค่ะดีใจชอบกินสเต็กค่ะ
อืม ไม่เอาดีกว่าเนื้อมันแพง
จี
อืม ทำพิซซ่าดีกว่า
เอ้ยดีค่ะดีดีของชอบดีใจเลยค่ะ
อืมอุ้ยท่าทางจะยุ่งยากน่าดูแล้วเอาไว้วันหลังก็แล้วกัน
โหจะได้กินไหมเนี่ย
อืม อืม นี่เลยอาหารฮ่องเต้ <laughs> เออแต่เอ๋
เอ้ย
ทำให้พวกยาจกกินเดี๋ยวเสียของหมด
อ้าว
เอออ้อทำมักกะโรนีก็ต้องไปซื้อเส้นมาอีกโอ้ยวุ่นวายน่าดูเลยนะเนี่ยเฮ้ไม่เอาไม่เอาดีกว่าไม่เอาแล้ว
และแล้วเวลาก็ผ่านไปจนค่ำครับ
แม่นี่มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
เออคืออาหารญี่ปุ่น
มาม่าซองนี้เหรอครับอาหารญี่ปุ่น
อืม อ่ะก็มันมีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นไงเล่า
อ๋อคุณนายแม่น่ะมัวแต่อ่านหนังสือทำอาหารเพลินเลยลืมทำกับข้าวค่ะ
จุ๋ย โอ๊ย
อ้าว
อ๋อ
นี่ใครถามกันยะกินสิกินกินกินเดี๋ยวมันก็อืดหมดหรอก
คือ
อุตส่าห์ทำแล้วยังบ่นมากอีกรำคาญ
แม่ยังไม่ได้บ่นสักหน่อยนะครับคุณนาย
กินเหอะอร่อยนะ